โอ้เห็นเริ่มมานอยู่บ่
อืมได้สองตัวยังยังสองหลางอยู่กัน
ไข่มันโอ้เป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนนะหมูก็เล่นแซวๆอยู่ตอนนี้นะเอาวันนั้นมาตกอยู่นี่ ตกลีเตเนอร์พี่โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนนะเรียบร้อย โอ้กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนนะเด้อขอความมกกับเจอที่เข้ามาติดตามรับชมรับเบิ่งทุกคนนะคลิปนี้ก็กำลังสิเดินทางขึ้นป่าคือเก่านะหลังจากที่กลับลงมาแต่ป่าสุดนั้นก็หากาปั้นข้าวแล้วมื้อนี้นะปั้นแล้วมือว่างตอนบ่ายๆนี่ตอนนี้ก็สามสี่โมงทุกคนนะปั้นข้าวแล้วตอนช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่นะตอนนี้กำลังจะเดินทางขึ้นป่าทุกคนหากออกมาแต่เส้นจอมห้าตอนนี้นะสิเดินทางขึ้นไปแถวแล้วด่านพุ่นละแบบนี้นะหากนะขี่รถจักรเก็บสัมภาระเครื่องของมาผู้เดียวทุกคนนะพอดีมื้อเช้านี้เบ้าจันโซนมาหาโซนนะมาโซนจะโซนขึ้นไปป้าน้ำผัดข้าน้ำเยอะปั้นข้าวน้ำทุกคนนะแล้วเฮ้อเราขึ้นไปก้อนตอนนี้นะเรากำลังจะตามขึ้นไป ไปเบิ้งเธอเราพักจุดเก้าพุ่นแล้วเห็นเว้าไว้คันบ่เห็นกะสีพักผู้เดียวทุกคนนะไปเบิ้งไปลุ้นในเบิ้งกันเลยทุกคนนะคลิปนี้สิได้พี่แล้ววะสิมานบ่คลิปนี้นะตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วทุกคนนะมาฮอดจุดที่เราสิพักแล้วนะนะรถเบาจันก็จอดไว้นี่เนาะบ่ฮู้ว่าไปซิเลยน่าจะไปหาเลาะหาลัดแรงบ่หรือเฮาไปหาเสื้อกลับบ่นะจอดรถไปในป่ามันนี่ทุกคนนะหลังจากที่มาฮอดกะสิหาเอาเครื่องเอาของลงไว้กันทุกคนนะข้าวกะบ่ได้ถือมาเลยมีแต่ข้าวสารนะคนนะข้าวนึ่งน่ะบ่ได้เอามา <coughs> หลังจากที่เอาเครื่องไปเลยเก็บไว้เรียบร้อยทุกคนนะตอนนี้กะสิไปหาเลาะก่อนบัดนี้นะพอดีเมื่อกี้นี่กับป้าจันก็มาแล้วเอาระว่างที่เอาเครื่องเอาไปเลยเก็บไว้นะเราเอาเจอคุยตู้นเนาะอยู่แต่เนอร์พุ่นเดี๋ยวเราสิไปเลาะเสื้อเบิ่งก่อนนะกลับกันพอดีเราเสื้อไว้แถวนี้นะแถวป่ามันต้นนี่เสื้อกับหนูอันนี้นะผัดว่าเจอกุยตู้นอยู่แต่เทิงอยู่แต่เนอร์พุ่นทุกคนนะตอนนี้เราก็ไปหาเลาะหาแนวกินมาเฮ็ดกินแรงนะบ่ได้พี่เลยเราเอามื้อนี้นะแล้วเฮาสิไปเสื้อกลับท่าเราเห็นกุยตู้นแล้วเฮาสิเอากลับไปเสื้อเบิ่งก่อนไปไปลุ้นเบิ่งกันเด้อทุกคนนะ ขุยตูนเนาะ หลังจากที่มาฮอดจุดมันก็พอดีค้ำทุกคนนะ เบิ่งดูเอานะขุยยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเซอร์เบิ่ง จักสองหลางบ่ มันอยู่เคยเดี๋ยวพอทุกคนนะ เซอร์จักสองหลางรอบมาก่อน หายายกราฟเซอร์ก่อนทุกคนนะ พอดีว่างกราฟนี่ก็น่าจะค้ำพร้อมนะ ตอนนี้ก็ได้เซอร์แล้วเรียบร้อยทุกคนนะ นะ ได้เซอร์ไปสองหลางนะเพราะว่ามันเยอะเคอเดี๋ยวพอทุกคนนะยันเป็นต้นตัวเดียวเนาะ ระหว่างที่เซอร์กลับอยู่ทุกคน ก็ได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงหมูทุกคนนะ ตอนที่ห้องบ่ทันได้เปิดไฟนะ วันนี้นะมันมืดแล้ว เฮาละเปิดไฟหุบขี้ดินเสื้อคุยตุ้นเสื้อกับตุ้นนี่เนาะ แล้วพันมีเงียบไปเลย น่าจะ มันเลาะหากินซ้ำคำทุกคน พอดีมันบ่เห็นหงเฮาไฟให้มันเยื่องนี้แล้วพัด มิดเสียงนะ เอา หลังจากที่ไปหาเลาะเสื้อกลับมากะ ตอนนี้ได้เลาะกลับมาที่พักทุกคนนะ มาเทง หาให้อยู่ให้กินกินข้าวนะกำลังนึ่งข้าวอยู่ นะ นึ่งข้าว เฮ็ดกินแรงก่อนทุกคนนะ รอบนี้ขึ้นมาก็จักละแนวเลิศแล้วกลางคืนก็เดินแจ้งนี่ทุกคน นะ ไปก้านกันยันบ่ได้เนาะ หลังจากที่นึ่งข้าวสุกอะหากินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้ทุกคนนะนะ แนวกินกันเนาะปิ้งกับแก้
ปิ้งกับแก ปิ้งกับแก
ปิ้งกับแก้จำแจ่วข้าวกับหากระซุกร้อนๆทุกคนนะ
มันคือ มันเครื่องไปก่อน
นะ
จะไปการมา กินไหม
กินไปก่อน ตอนนี้ก็ได้กินข้าวอิ่มทุกคนนะ ควันไฟ กินข้าวยาแล้วก็สิไปหารอบอันนี้นะ ไปลุ้นเบิ้งเลยทุกคนนะกลางคืนนี้มันสิเจอไปเลยบ่เนาะพอดี เดินกระแจ้งทุกคนนะ นะ เดินกระแจ้งแห้งขนาด เดี๋ยว สิไปหาเลาะเบิ้งแถวไห้เขาเจ้านะ ไปหาเลาะเบิ้ง บางเธอมีเม่นมีพี่เลอเข้าไห้เขาเนาะ ไป ไปลุ้นไปเบิ้งเดียวทุกคนนะเดินทางไปต่ออีกก่อนเอาโคมก่อน ตอนนี้ก็กำลังยางเลาะไปหาก้านทุกคนนะ ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนนะ โอ้ ไปหาเลาะคานจนแจ้งทุกคนนะ บ่เจอพี่เลยเลย โอ้เมยขนาดเมื่อคืน เห็นหนูตัวเดียวนะเมื่อคืนนี้นะ บ่ได้ซ้ำ ตอนนี้ก็ยัง เลาะไปอยู่ทุกคนนะ ตะเว้นก็เริ่มมืดแล้ว นะ ตะเว้นก็เริ่มมืดแล้วทุกคนนะเริ่มสิแจ้งแล้ว ก็ยังยังเลาะต่ออยู่ โอ้เมื่อคืนนี้ก็หนาวขนาดนะ เดี๋ยวไปหาเลาะลัดเช้าต่อทุกคนนะมันแจ้งมึงเธอไปหาลัดเบิ่งมีกงมาให้นะ ไปหาลัดเบิ่งมึงเธอมีกระเหาะไปเรือเฮา ตอนนี้กำลังมาเฟิกกกมาให้ทุกคนนะ นะ หมู่ก็เล่นแซวๆอยู่ตอนนี้นะ เฮาเฟิกเบิ่งมึงเธอมีนกใหญ่คือว่ามีกระเหาะเฮาเนาะ ถ้าเบิ่ง โอ้ ตีงโน่นเน้นโน่นเน้นอยู่ทุกคนนะ กินแซ่บๆสิ เดี๋ยวเฟิกเบิ่งจักหน่อยก่อน เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย เมื่อกี้นี่ยิงนกเข้ามากิน มาให้นะทุกคนเข้ามากงมาให้พัด หาบ่เห็น เบิ่ง นะ เมื่อยแต่หาทุกคนนะ วันนั้นมาตกอยู่นี่ ตกลีแต่เน้อพี่ <coughs> นะทุกคน ได้มา หนึ่งโตเนาะ มาหาล่อลัดเสามานมานทุกคนนะ พอได้กินอยู่เมื่อคืนนี้นะจำแจ้วบ่ได้มีพี่เลยเลย น่ากินก็บ่ได้ เมื่อเช้านี้น่าจะได้กินปิ้งนกแน่แหละ ไปไปเลาะหาต่อก่อนทุกคนเลย หลังจากที่เอามาจากกกมาให้ก็ มาเจอในผ่านเท้าทุกคนนะมาแล้วก็โซนแอน <laughs> โซนแอนโซนล่มกันอยู่ป้อบังเหิงนะจนสายเลยเลยนี้นะหมู่นกกับพระมาแล้วมาเลาะหากับบ่เห็น แอนเรื่องนั้นเรื่องนี้พอแห้ง มีแต่เลาะกลับมือที่พักทุกคนเลยวันนี้นะ น่าจะบ่ได้ไปเลยแล้วไปก็มันสายแล้ว เมื่อเบิ่งกับตูนมาจัน เรายามเราบ่เลยเลยแล้วไปเบิ่งกันเดี๋ยวทุกคนไปลุ้นในเบิ่งตอนนี้ก็ได้เลาะกลับมาเถงทุกคนนะ มาฮอดที่พักแล้ว มาหาเลาะเบิ่ง กับหนูมาจันเซอร์เมื่อวานนี้แถวโซนมันต้นนี่ละ แล้วก็สิเลาะเอาไปยามกับตู้เลยทุกคนนะ ไปไปลุ้นในเบิ่งกันเดียว มันสิได้บ่ เพราะว่าไปหาลัดเช้ากับบ่ได้แล้วมื้อนี้นะ บ่ฮู้เสื้อไปจากล่างทุกคนนะมาหาเลาะเบิ่ง โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน เอ๊นะ หนูมาเฮากินมันต้นเนาะ ได้เป็นหนึ่งโต เบิ่ง ควายบุกโซนมันกับเจ้านะ และหนูก็มาควาดกินน้ำอีก มานมานทุกคนได้หนูอีกตัวหนึ่ง ไปไปลอย หาเลาะยามลางต่อไปทุกคนนะจักเซอร์บอลเลอร์นี่แหละมีแต่ ไปย่างหาเนาะ หลังนี้โบราณทุกคนนะ นะผมมากินซะเนาะ ยังคือเก้าอยู่ เดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อนหมดเถอะ กระจ้อนกระแตไปเลยเฮามาทุกคน ป้าไว้นี่ก่อน หมดเถอะมันเฮามาหาเลาะกินมันตอนสายๆนี่ก็ ป้าไว้ก่อน โอ้เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยป้าต่อ ถือกระจ้อนเลยทุกคนนะ มานมานมาน มันเฮามากินมันต้นอยู่ในไหเนาะทุกคนนะ โตเยอะเติบนะ มานเลยทุกคนนะ พอได้ตื้มเดียวนะ โบราณทุกคนนะ นะ ยังบ่มากินลางนี่ ปาไว้ก่อนเนาะ ไปเฮาไปยามกับตูนก็มานี้นะ ตอนนี้ก็ได้เฮามาฮอดจุดที่เฮาเสื้อกับตูนเมื่อวานทุกคนนะ เดี๋ยวสิควัดเบิ่งก่อนเนาะ สอง น่าจะเป็นต้นตัวเดียวเพราะว่าอยู่เครือเดียวเพราะ กระเทินในเอากราฟมาแล้วเสื้อมัดสองทุกคนนี่ เดี๋ยวสิควัดมันก่อน ลุ้นเบิ่งคำเดียวทุกคนนะ อืม ผมมากินซ้ำทุกคน นะบ่ได้ร้านเลย อืม โอ้บ่มาแล้วทุกคนนะ ในกระเป๋าเมื่อคือเก้า เดี๋ยวสิไปยามเมือง ล่างนั้นเนาะเพราะว่ามันอยู่เครือเดียวโพด เสื้อกันไว้บางเทื่อมัน บกกินตัวนั้นก็มากินตัวนี้ต่อเนาะทุกคน ไป มาลุ้นมาเบิ่งคำเดียวทุกคนนะ ลองควัดมันก่อน ฮะ ไม่หักทุกคน <laughs> โอ้ ข้านมันหัก <laughs> ถืออีบ่ขี้ดินลงไปถมหมดแล้ว
ได้ปะ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย โอ้โตมันเยอะไปเลยเนาะ นะ ติ่งบ่ คือจะโตน้อยๆเนี่ย ฮะมานมานทุกคนนะ ได้แล้ว อ่ะตอนนี้ก็ได้เดินทางกลับมาฮอดเทงแล้วทุกคนนะ ไปก็บ่ได้มานไปเริ่มมื้อนี้นะหารถลัดเสากะ นะผลงานเฮามื้อนี้ก็ มีแต่ถือกลับทุกคนนะ ได้ตูนตัวนึง ครับ กระจอนเนี่ย ตอนนี้บ่าวจันก็ยังบ่เห็นอ้อมาซ้ำทุกคนนะ ยังไปหารอลัดเสาอยู่เนาะ
อันนี้อยู่เหนือผู้เจ้าได้หลัง
โอ้เห็นเริ่มมานอยู่บ่
อืม ได้สองตัวยังยังสองหลังอยู่กัน
หากลับบ่ครบซ้ำ
หากลับมาครบเดี๋ยวกลับเฮไอ้จริงพันเพิ่นยามก่อนแล้ว
<laughs>
พอกลับเฮได้หา
ผลงานมื้อนี้ก็ มีแต่ได้น้ำกลับนี่แหละทุกคนเอ้ย ไปหาลัดเสาก็ บ่ได้เจอเพิ่นเพิ่นเลย ไปเจอผ่านเท้าแห่งเต็กแง่ <laughs> แอ่นจนสวาย ตอนนี้ก็กำลังสิปิ้งหนูกินทุกคนเลย นะ เดี๋ยวเราสิเอามาจี้ไว้สิก่อน กำลังจี้หนูตัวนี้นะ จี้หนูมาปิ้งกินทุกคนเลย ปิ้งซอยจุเนาะ เบิ่ง กินข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับทุกคนนะ ปิ้งหนูไว้แล้วก็ หากินข้าวกินน้ำนะ ตอนนี้ปิ้งหนูเฮาเคยจะสุกเป็นเคยจะสุกแล้วทุกคนนะนะไข่มันโอ้เป็นแต่แซ่บขนาดทุกคนนะ หากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเดินทางกลับนะบัดนี้นะ ตอนนี้ปิ้งหนูก็ได้สุกสำเร็จเรียบร้อยทุกคนนะพร้อมที่จะกินแล้วบัดนี้ได้หิวข้าวแล้ว นะตำแจ่วแต่เมื่อคืนนี้ก็ยัง จำแจ่วคือเก้า ข้าวก็กินข้าวเย็น หากินข้าวกินน้ำก็วันนี้ทุกคนนะ แล้วก็สิเดินทางกลับแล้ววันนี้
ปิ้ง ปิ้งกับแกแล้ว
<laughs> เมื่อคืนนี้ก็ปิ้งกับแก้กินตัวนึงวันนี้ก็หนูตัวนึง หมานขนาดวันนี้ กินข้าวเย็นแต่เมื่อคืนนี้ข้าวเย็นกับข้าวบะซุกอีก <laughs>
หนังของก็
ไปควัด ควัดขี้ดินเข้าติดมือเลย ซอยจุ
บ่เห็นเห็นก็มาให้ได้นะก็หอก
อืม
มันไม่มีมาไม้กินมันจะรัก
ข้าว่าทานไปหมู่นกบ่เห็น
นกหมูกับนกมันจะพบกันเทิงเนี่ยแหละอย่างอย่างนี้
อืม
คนจองหลายแล้วก็มัน
หลังจากที่กินข้าวยาไปเรียบร้อยก็สิเดินทางกลับแล้วมื้อนี้ทุกคนนะ คลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะขอขอบคุณขอบเจอที่เข้ามาติดตามรับชมรับเบิ่งทุกคนนะ คลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่